สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการนะครับ ปลดล็อก HUAWEI Y หก นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใส่ซิม True นะครับ ถ้าเราใส่ซิมต่างค่ายนะครับ ก็จะขึ้นซิมล็อกพินเหมือนดังภาพนะครับ ที่พี่ให้ดูนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจิ้มซิมออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ซิม True เข้าไปดูนะครับ ว่ามันใส่ได้ปกติหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้พี่ใส่ซิม True เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นซิม ที่มากับเครื่องนะครับ ตอนนี้จะขึ้น save อ่า safe at home นะครับ ก็คือให้เราอยู่บ้านนะครับ ทุกคนอยู่บ้านนะครับ เพื่อป้องกันโรคโควิด แล้วก็ safe at home True ก็คือเครือข่าย True นะครับ ตอนนี้ทุกเครือข่ายนะครับ เขาจะขึ้น อ่า ด้านข้อความของผู้ให้บริการว่า Safe at Home นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็น เป็น อ่า ข้อความที่เขาอยากให้ทุกคนนะครับ รักษาตัวเองไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคโควิด ทีนี้เดี๋ยวลองมาใส่ซิมต่างค่าย อ่า โอเค ทีนี้ใส่ซิมต่างค่ายจะเห็นว่าซิมจะขึ้น ซิม Network Unlock เอ็น ซี เค นะครับ เราต้องทำการหา เอ็น ซี เค Code เข้ามาใส่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาปลดล็อกกันนะครับ โอเค ปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวดูตามกันไปเลย ครับ หลังจากที่พี่ได้ทำการปลดล็อกไปแล้วนะครับ ตาม ต้นคลิปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันนะครับ แล้วก็ลองใส่ซิมกันดูนะครับว่า ซิมต่างค่ายนะครับ อย่างเช่น เอ ไอ เอส หรือว่า ดี แท็ก จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นซิม เอ ไอ เอส นะครับ เป็นซิม ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับเบื้องต้นถ้ามันไม่ติดล็อกเรามันก็จะไม่ถามรหัส เอ็น ซี เค นะครับ โค้ด Network นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการใส่เข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอดูสัญญาณเครื่องกันนะครับ No service โอเค แสดงว่าตัวซิมนี้อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ เป็นซิมไม่มีสัญญาณนะครับ ซิมหมดอายุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่เอาซิมที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ แกะมาใส่ เรามาดูกันว่ามันจะปลดล็อกได้จริงหรือเปล่านะครับโอเค ตอนนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ตัวเครื่อง อ่า ขึ้นสัญญาณมาแล้วครับ ดี แท็ก นี่นะครับ พอเมื่อสักครู่นี้ใส่ซิม ดี แท็ก เข้าไป อ่า เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ตัว เพราะว่าตัวซิมนี่มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเปิด อ่า เป็นคลิปพี่แล้วกันนะครับ โอเค พิมพ์เบอร์โทรเข้าไปใน YouTube ได้เลยนะครับ ถ้าท่านใด อ่า อยากดูผลงานของเรานะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจในความสามารถอะไรประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ผลงานของเรานะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถเลื่อนชมได้นะครับ มีเกือบทุกรุ่นนะครับ ติดต่องานปลดล็อกงานซอฟต์แวร์ต่างๆได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็จะทิ้ง อ่า Facebook ของร้านไว้ให้นะครับ เอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนนทบุรีนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ แอดไลน์มาเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ